สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Patoomrat Story นะคะ วันนี้เราเปิดรายการใหม่ค่ะ ชื่อว่ารายการสอนภาษาไทยให้ลูกเขยค่ะ เนื่องจากว่าลูกเขยเนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซียนะคะ มาอยู่เมืองไทยได้ 4 ปีค่ะ เชื้อสายจีน แล้วก็พูดภาษาได้ภาษาอินโด ภาษาจีนฮกเกี้ยน แล้วก็ภาษาอังกฤษ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนพวงมานุสรณ์ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตัวดิฉันก็เคยเป็นครูก็เลยอยากจะสอนภาษาไทยให้พูดชัดเจนขึ้น ประเด็นมันก็คือว่าวันนี้เราไปรับอาดีจากวัดมานะคะลูกเขยเนี่ย เพราะว่าเขาไปบวชมา ทุกคนคงเห็นแล้วนะคลิปที่เรานำเสนอไปไลฟ์สดเรื่องงานบวชอะไปบวชมาครบสึกแล้ววันนี้เขาสึกเราไปรับมาแล้วถามเป็นยังไงลูก บวชที่นี่ทำวัดทุกเช้าเย็นไหมเขาบอกว่าทุกวันเลยแต่เว้นอยู่วันหนึ่งเขานอนไม่หลับเขาเลยตื่นไม่ทันแล้วถามเป็นอะไรนอนไม่หลับก็ขอดื่มกาแฟนะคะเดี๋ยวจะถามให้ว่าเขาดื่มกาแฟแล้วเป็นยังไง ตอนนี้เราขอแนะนำเขาก่อนนี่ค่ะลูกเขยนะคะ my son in law อาดีค่ะอาดีแนะนำตัวเองเป็นภาษาที่ตัวเองถนัดอะค่ะ
Okay, so hello, my name Adi. I've been here in living in Thailand for 4 years, and I'm teaching English in Prommanusorn School, Phetchaburi. As my mother-in-law said, I just come back from my ordination, and she asked me how about the ordination, and I was saying something that is not clear because my Thai speaking not clear. And she asked me, mom asked me, I told her that นอนไม่หลับเพราะว่ากินกาแฟเค็มเกินเค็มเกิน
อยู่เป็น ถามเป็นอะไรเป็นอะไรนอนไม่หลับถึงตื่นไม่ทัน เป็นอะไรลูกถึงว่านอนไม่หลับ
ดื่มกาแฟกาแฟมันเค็มเกิน
มันเข็มเกิน มันเข็มเกิน ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่เข็มเกินกาแฟมันเป็นอะไร
อ๋อ
มันเข็มมันคือ
กาแฟ
needle
เค็ม
เข็มคือ needle no เข็ม
needle
needle needle
oh
<laughs> กาแฟมันเอาสูงอักษรเสียงมันสูงขึ้นอีกหน่อย
เค็ม
มันเค็ม
เค็ม
เค็ม no เค็มเค็ม is salty
เค็ม is salty เค็ม
เออ สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
เค็ม
เออ มัน
เค็ม
เข้ม
เค็ม
มันเข้มกาแฟมันเข้ม
โอ้เค็ม
เข้ม
เค็ม
it be strong
too strong
เออ too strong too strong too strong
Oh โอเค
เออ too strong
อ๋อเข้ม
เข้ม เข้ม too strong
คาเฟ่ เข้ม
เข้มทำให้นอนไม่หลับ
ทำให้นอนไม่หลับ
ไม่หลับ เข็ม is a needle
เข็มเข็ม is a needle.
เอาไว้เย็บผ้า
อ๋อเข็ม is a needle. โอเคเข็ม
เค็ม is a salty.
เค็มเค็ม
เค็ม is salty.
Salty. เค็ม is salty.
Salty. Salty.
And just now เข้ม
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 is too strong.
Too strong.
Too strong.
คาเฟ่เข้มอ๋อนอนไม่หลับ
กาแฟเข้ม นอนไม่หลับ
เพราะว่าคาเฟ่เข้ม
เข้มกาแฟเข้ม
คาเฟ่เข้ม
กาแฟ is a coffee.
โอเคคาเฟ่ coffee
Coffee
เข้ม
เข้ม
เข้มขึ้น
เข้มข้น
เข้มข้นอ๋อ
เข้มข้น
นอนไม่หลับเพราะดื่มคาเฟ
เพราะกาแฟมันรส่เข้มข้น
มันรสเข้มข้น
Yes.
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> โอเค
อ่า
วันนี้ได้หนึ่งคำแล้วค่ะคำว่าเข้มข้น
เข้มข้น
เข้มข้น
รสคาเฟ่เข้มข้น
เข้มข้น
โอเค
นะคะปกติไม่ใช่คนดื่มกาแฟ วันนี้ดื่มกาแฟรสเข้มข้นเลยนอนไม่หลับค่ะ ท่านผู้ชมคะ อยากให้อาดี้เรียนภาษาไทยคำไหน คอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะคะ ข้างล่างเลย มีคำที่ยังพูดอักษรวรรณยุกต์เนี่ย ผันวรรณยุกต์เนี่ย ไม่ถูกเยอะนะคะ หลายคำบางทีเราก็ฟังอะไร กาแฟอะไรมันเข็มเป็นยังไง <laughs> บางทีต้องให้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษมาเราก็ภาษาอังกฤษเราก็ไม่เก่งมาก ก็ได้เรียนรู้กันค่ะ sharing กันอายุยังพูดสอนภาษาอังกฤษมัม
โอเคเข้มข้น
เข้มข้น
Too strong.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 
Yeah. The coffee
กาแฟ The coffee.
cafe is too strong.
The coffee is too strong.
Yes, the coffee is too strong.
Too strong.
Yeah.
และคำว่าเค็มล่ะใช้ยังไง
เค็มเค็ม is
Salty.
salty.
ยกตัวอย่างสักประโยค
Okay, เค็ม let's say that ไก่
ไก่
ไก่ chicken
Chicken
เค็มไก่
ไก่ทอดอ่ะ
ไก่ทอด fried chicken.
Fried chicken.
Fried chicken is the fried chicken is too salty. ไก่ทอดเค็ม
เค็มไป
ไป
โอเค ค่ะ วันนี้เราก็สนทนากันหนึ่งคำ แต่เราได้สามคำเนอะได้เข็ม เค็ม เข้ม <laughs> ได้สามค่ะ
เค็มเค็มเข้ม
โอเค ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ กับรายการสอนภาษาไทยให้ลูกเขยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ